ถึงที่สุดแล้วพื้นที่ของกรรมที่ทรงอำนาจและเป็นจริงสุด ไม่ได้อยู่ในอดีตหรืออนาคต แต่อยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นจริงที่ว่าเราเคยทำกรรมใดมาในอดีต มันได้ผ่านไปแล้วเนาะแต่แน่นอนผลกรรมของอดีตที่ทำมาอาจอยู่กับเราในเวลาปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือณเวลาปัจจุบันฉันได้พบเจอกับสิ่งไหน
อืม
ให้เราพึงระลึกเถิดว่าเป็นผลของกรรมในอดีตของเราเองทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าเรายอมรับได้ว่าสถานการณ์แห่งปัจจุบันยึดโยงอยู่กับกรรมใดที่เราเคยทำไว้ในอดีต
อืม
เราก็จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายโวยวายกล่าวโทษหรือว่า เอาเรื่องเอาผิดอะไรกับใคร เพราะว่าไอ้เรื่องดีๆที่มันมาหาเราเนี่ยก็เป็นผลของกรรมดีในอดีตที่เราทำไว้ มันรวมถึงไอ้เรื่องแย่ๆที่ใครเขาจะทำอะไรกับเราในเวลานี้ ก็เป็นสิ่งนั้นนะเนาะที่ฉันเองก็เคยทำไว้ในอดีตด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องระลึกชาติหรอกว่าเราทำกรรมทำเวรอะไรมาแต่หนหลังเนาะแต่ในปัจจุบันเราเจอความดีงามหรือความเลวทรามใดให้พึงระลึกเนาะ ว่ามาจากผลกรรมของเราเอง ดังนั้นการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจึงไม่ได้ให้อภัยใครที่มาทำร้ายหรือขอบคุณคนที่มาทำดีกับเรามากเท่ากับเรารู้ค่าความดีที่เรากระทำแล้วเราขอบคุณตัวเองที่ได้ทำความดีเหล่านั้นมาหรือเรารู้ไหมว่าเราได้ทำผิดแน่ๆเลยเราถึงมีใครบางคนมาทำร้ายเราในวันนี้ มันจึงไม่ได้เป็นเรื่องของใครไกลตัวแต่เป็นเรื่องของตัวเราที่เราทำกรรมไว้ในอดีตเช่นไรผลกรรมนั้นก็จะปรากฏมาหาเราในเวลาปัจจุบันนั้นเราถึงบอกว่าพื้นที่ของการกระทำที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ ถ้าเราระลึกชาติอะไรไม่ได้ก็ดูแค่ว่าวันนี้สิ่งที่ดีหรือไม่ดีกำลังบังเกิดกับเราและให้ทำความเข้าใจว่าดีหรือไม่ดีที่เกิดกับเราตอนนี้ล้วนแล้วแต่มาจากเราในอดีตที่ทำดีหรือไม่ดีไว้กับใคร ถ้าบางสิ่งมันไม่ดีไม่งดงามไม่ว่าจะถูกนำมาโดยใครอะเนาะ มันก็เป็นเหตุของฉันนี่แหละที่ได้ไปทำกรรมอะไรไว้ในหนหลังดังนั้นให้อภัยตัวเองไม่ต้องถือโทษโกรธใครเพราะจริงๆถ้าเราให้อภัยตัวเองได้เนี่ยเราไม่ต้องไปให้อภัยใครก็ได้นะ เพราะเราจะให้อภัยใครบางคนได้เพียงเมื่อเราเอาผลแห่งความการกระทำของเขามาเจ็บมาแทงตัวเองแล้วอะเราเลยต้องให้อภัยเขานะว่าไม่เป็นไรเธอทำฉันเจ็บแต่ฉันให้อภัยเธอเพราะว่าฉันเข้าใจแล้วว่าที่เธอต้องนำความเจ็บช้ำน้ำใจมาสู่ข้าพเจ้าวันนี้ก็เพราะว่าข้าพเจ้าเองก็ได้เคยทำบางสิ่งที่ไม่ดีไว้แต่หนหลัง ดังนั้นการสะสางบัญชีกรรมก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่าอโหสิกรรมเนี่ยมันเป็นกระบวนการเนาะของการโมฆะกรรมกรรมมันเคยทำไว้ในอดีตมันยกเลิกไปไม่ได้เพราะมันเสร็จไปแล้วแต่ผลของกรรมเนี่ยจะถักทอเป็นวิบากกรรมต่อหรือจะสะสางสิ้นสุดกันในวันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการระลึกถึงสำนึกผิดเนาะการขอโทษหรือการให้อภัยตนเอง มันก็เลยเป็นความเข้าใจที่จริงๆแล้วมันค่อนข้างละเอียดอ่อนลึกซึ้งนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจเรื่องนี้ได้จริงๆเราจะไม่โทษใครอีกเลย ใครที่มาทำไม่ดีกับเราอะเนาะไม่มีความจำเป็นต้องไปโทษเขาเลย แต่ถ้าเกิดเขาแทงเราเข้ามาแล้วเราเจ็บจริงก็จงให้อภัยเขาเถิดเพราะนั่นเป็นเวลาที่เราจะสะสางเนาะความสะอาดของจิตใจให้กลับมา การจองเวรการเครียดแค้นหรือการชิงชังใครไว้ในจิตใจเราก็จองจำตัวเองไว้ในความเจ็บปวดการให้อภัยแก่ผู้อื่นไม่เพียงแต่ปลดปล่อยเขาที่จริงมันปลดปล่อยเราเนี่ยแหละ